โอเคครับ อ่า แต่หลายคนอาจจะรู้ว่าผมมารายการที่พัทยาเนาะ ใช่ แต่ ไม่ได้มาแข่งนะครับ ก็คือมามาดูเฉยๆมาเที่ยวมาดูเฉยๆอะไรอย่างนี้นี่แหละ นั่นแหละครับ แต่คือ พอมาเที่ยวอ่ะ มันก็มีหลายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็คือ โอ้ แค่เดินทางก็จะมีปัญหาแล้วอะจริงๆ ก็คือทริปเนี้ยมีปัญหาตั้งแต่เริ่ม ถึงจนจบนี่เลย อ่า เพราะฉะนั้นไอคลิปนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็คือเป็นคลิปที่ ผมมาบ่น อ่ะทริปเนี้ยทุกคนจะติดรถไปกับพี่คนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า เอ นะครับ ก็คือทริปนี้มีอยู่ประมาณ สี่ห้า คนนะครับ เราอะต้องออกจากขอนแก่นนะครับ ไปกรุงเทพใช่ไหม อ่า เพราะฉะนั้นมันใช้เวลาเดินทางประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะครับ พี่แกเลยบอกว่า อ่า เดี๋ยวประมาณหกโมงเช้าเนี่ยจะรีบมารับ และความเหี้ยคือแกบอกอย่างเงี้ยประมาณสามคนเว้ย ก็คือทุกคนแม่งแบบตื่นมาตั้งแต่แบบตีห้า ตีห้าตีห้าครึ่งอย่างเงี้ยทำทุกอย่างเสร็จปุ๊บ เอ้าไหนวะหกโมงวะทำไมไม่เห็นมาสักทีวะ รอแล้วรออีกรอแล้วอีกรอจนเปื่อยอ่ะ ก็คือสุดท้ายแกก็มารับประมาณเจ็ดโมงครึ่ง นะครับ ซึ่ง เพื่อ เรื่องนี้ช่างมันก่อนนะครับ ก็คือเราเริ่มเดินทางไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆใช่ปะ ตอนนี้แม่งถึงโคราชปุ๊บกะว่าจะดูแบบเดินดูของเล่นชิวๆแต่ฝนตกหนักจ้า ตกหนักชิบหาย คือแผนทุกอย่างแบบแม่งแทบจะล่มหมดเลย ก็เลยตัดสินใจว่า ช่างแม่งแล้วกันนะครับ ก็คือตรงตรงถึงกรุงเทพเลยแล้วกัน คราวนี้แม่งตรงถึงกรุงเทพปุ๊บ อ่า มีปัญหาอีกอย่างหนึ่ง ผมจะพูดอย่างนี้นะครับ ก็คือโดยปกติอะผมจะเป็นคนที่หากระเป๋ามาคาดอกอยู่แล้วอะอะไรอย่างนี้ ซึ่งทุกครั้งมันก็จะมีกระเป๋าตังค์โทรศัพท์อะไรอยู่ในนั้นเสมอ นะครับ ซึ่งพกเสมอเลยนะ ย้ำว่าพกเสมอ ไม่ว่าจะไปไหนไปเซเว่นไปนู่นไปนี่กูพกเสมอ นะครับ แต่คราวเนี้ย เราแม่งถึงประมาณถึงไหนแล้ววะ ถึงประมาณรังสิตอะ รู้สึกว่า อกมันโล่งๆว่ะ ชิบหายแล้วมึง เหี้ย ลืม กูลืมกระเป๋าเงินไว้บ้านไอ้สัสเลย ไอ้เหี้ย แล้วกูเช็คอินโรงแรมไม่ได้ มันก็เลยทำให้เรารู้นะครับว่าถ้าสมมติเรา ลืมเอาบัตรอะไรพวกนี้มานะครับ มันมีแอปที่ชื่อว่า ไทย ไอ ดี นะครับ ซึ่งแอปเนี้ยมันเป็นแอปที่เหมือนเอาไว้แบบยืนยันบัตรประชาชนน่ะ ก็คือ โดยปกติถ้าสมมติลืมอะไรพวกนี้ใช่ปะแต่ถ้าสมมติยังมีบัตรประชาชนในแอปนี้อยู่นะครับ มันก็สามารถยื่นเช็คอินโรงแรมได้นะครับ อันนี้เผื่อหลายคนเป็นเหมือนผมนะครับ ก็คือ ขยันลืมนะครับ คราวนี้มันมีคนบางคนนะครับที่อยากตีแบดนะครับ ซึ่งคนนั้นก็คือ ผมเองนะครับ ตอนแรกอ่ะเราคิดว่ามันจะมาถึงประมาณบ่ายสองบ่ายสามเลยแต่มันมีอะไรผิดพลาดเยอะ มันเลยทำให้มาถึงประมาณ สี่โมงนะครับ ซึ่งเราลงก๊วนไว้ประมาณ หกโมงเย็น นะครับ ก็คือพวกพี่แกไปเช็คอินโรงแรมก่อนนะครับ พอไปเช็คอินโรงแรมแกเสร็จเนี่ย ก็ไปดูไม้แบดนะครับ อีกที่หนึ่งแม่งก็คือยืนคุยยืนซื้ออะไรอยู่ประมาณนั้นน่ะ ก็คือยืนคุยจนเพลินอ่ะ จนแบบเวลาแม่งถึงประมาณ ห้าโมงครึ่ง ซึ่ง กูยังไม่ได้เช็คอินโรงแรมเลย คราวเนี้ยแม่งซื้อไม้แบตเสร็จปุ๊บ กูต้องไปตีแบตต่อเลย ชิบหายมาก อันนี้พอเราไปตีในก๊วนใช่ปะ อ่ะ คนที่เราไปตีชื่ออะไรวะ กูตีคอร์ดไหนกูยังจำไม่ได้เลยเนี่ยอ๋อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือทริปเนี้ย ทุกคนได้นอนประมาณ สามถึงสี่ชั่วโมง ด้วยความที่มันไม่ได้นอนอ่ะแม่งสภาพแบบลูกมาใช่ปะแม่งก็จะเป็นแบบไอ้เหี้ยลูกไม่มีสองลูก แม่งไม่เคยเบลอร์ขนาดนี้มาก่อนเลย แล้วก็คือตีแบบ เอาจริงนะ วันนั้นก็คือตีทุเรศที่สุดที่เคยตีมาแล้ว ที่เรา ลงทุนไปตีแบดนะครับ เพราะเรานัดกับพี่ภูตั้งแต่อยู่ขอนแก่นแล้วนะครับ พี่ภูก็คือช่องภูพลอยสอนแบดนะครับ โอ้โห แต่กูก็ไม่คิดว่ากูจะมาสภาพนี้ป่ะ ก่อนจะตีเสร็จก่อนจะกินข้าวเสร็จ โอ้โห กูเช็คอินโรงแรมประมาณ ห้าทุ่ม และความเหี้ยคือ น้ำแม่งท่วมแถวหอไอ้สัส โอ้โห แม่งเจอของดีกรุงเทพอีกอะ โอเค วันแรกอะจบไปนะครับ